ครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสาธิต เป็นตัวต้นแบบของ ระบบศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จกรมการเงินกลาโหมนะครับ ในการเข้าใช้ระบบเนี่ยเราจะเข้าสู่หน้าแรกซึ่งเป็นหน้าในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ นะครับ โดยที่เราจะพิมพ์ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเราคลิก เข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยหน้าแรกของระบบนะครับจะเป็น หน้าของข้อมูลคำร้องนะครับ ซึ่ง ส่วนประกอบเนี่ย จะมีในส่วนของการเขียนคำร้อง ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเรื่องที่เราต้องการเขียนคำร้องขึ้นมาได้นะครับผม และในส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็น รายการของคำร้องนะครับที่ถูกเขียนขึ้นไปในระบบ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยก็จะมีอยู่สองรายการด้วยกันนะครับ จะมีในส่วนของชื่อคำร้อง สถานะของคำร้อง และการแก้ไขรายละเอียดของคำร้องนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่การเขียนคำร้องขึ้นมาใหม่นะครับ โดยเราจะคลิกที่แถบเลือกเมนูนะครับผม โดยที่ในตัวอย่างนี้จะมี การขอบำเหน็จ ตกทอดและเงินช่วยพิเศษสามเท่า เมื่อเราคลิกเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกการเขียนคำร้องได้